ที่มันเรียบร้อยอะไรที่มันสงบเงียบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อย่ามีปัญหาก็แล้วกันแค่นั้นเนี่ยผมจะได้มีสมองไปทําอย่างอื่นพี่จะพูดอะไรไ้มพี่ไม่ไมยไม่ะม่ไม่อม่ไม่ไม่ไม่อม่ไม่ไม่ไน่ไันีม่นม่อม่ไม่ม่ไม่ไมม่ไม่ไม่่ไมไม่ไม่ไม่ไอา หลายเหตุผล,ลเรื่องการเรียนแบบนี้ฟันธงได้เลยฮะสถานการณ์แบบนี้มอบกําลังแผ่วลงถึงแม้ว่าเขาจะเอาทัพหลวงมานะเขาสั่งทัพหลวงมายังมีการเกิดไวโน,นนี่นั่น,ะนะกําลังเขาจะอ่อนลงเรื่อยๆมันอ่อนลงเพราะอะไรความจริงเรื่องของเอมมี่คงเห็นชัดเรื่องของความจริงนะพาแฟนกับสวยไปด้วยต้องถูกสอบสวนไปด้วยไม่รู้จะถูกดำเนินคดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แม่ก็บอกเอม,มี่โตแล้วไม่ใช่เด็กอายุ30กว่าแล้วนะแม่กับรู้ยังไงแม่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกันแม่ก็ใช้วิธีนั้นสิ่งนี้กําลังเกิดขึ้นในสังคมไทยและกําลังเป็นบทเรียนที่ดีเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นการกระทําที่โง่เขลาที่ทําแบบนี้เกิดขึ้นมาสํานึกผิดก็สายไปแล้วสารไม่ให้ประกันตัวอยู่ในคุกละ สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของแฟนเอมี่ฮะนะฮะแล้วก็เกี่ยวข้องกับทับหลวงเสื้อแดงนะที่โผล่ขึ้นมานะฮะซึ่งยืนยันว่าสถานการณ์ตอนนี้กำลังจะหนักหน่วงแล้วก็รุนแรงขึ้นตามหลักสีติแต่ฝันทงได้เลยยิงสูก้ก็ยิงแพ้ เราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนกันนะว่าวันนี้มีการขึ้นไหวอะไรบ้างเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์จากนั้นเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กันเลยาไทยขึ้นมาก็ในกรอบของเขาอะไม่มีคนรอบจบไปมีอะไรก็ชัน้นต้นก็มีการประชุมไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ไปไปตามที่เราทับสลอขึ้นมา อะไรที่มันเรียบร้อยอะไรที่มันสงบเงียบมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อย่ามีปัญหาก็แล้วกันแค่นั้นเนี่ยผมจะได้มีสมองการทำอื่นโอเคนะเห็นใจด้วยกันและกันด้วยแล้วกันขอบคุณจ้ะบอกว่าทําให้เต็มที่อยู่แล้วนะต้องไว้วางใจขึ้นกันและกันบ้างนะอะไรที่ไม่ใช่เป็นปัญหาก็อย่าไปเปิดขึ้นมาเลยโอเคนะนี้หน่อยแล้วก็ประกอบกับว่าทานแอมมี้เขายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยอะค่ะค่ะก็เลยก็เลยอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว ทางแอมมี่บอกว่าอาการอาการดีดีอาการดีขึ้นนิดหน่อยค่ะมวลเรื่องเครียดไหมสีหน้าดูเป็นยังไงบ้างคะดูจากต่าางจกเมื่อวานไหมคะแอมมี่ยังเข้มแข็งค่ะแอมมี่ยังเข้มแข็งอยู่ตลอดค่ะแล้วแบบได้พูดถึงแฟนสาวะคลูกค้าอย่างเงี้ยแบบนี้อันนี้ไม่ขอพูดถึงดีกว่าค่ะไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วแล้วคุณแอมมี่ได้พูดไหมคะว่าในเหตุการณ์นั้น,นะค่ะมีบุคคลอื่นที่ไปด้วยแต่ว่าไม่ได้ลงรถอะไรไถ้ารายละเอียดเกี่ยวกับคดีขอไม่พูดเลยนะคะแต่สรุปว่าเมื่อเรื่องสอบปากคำ ใยขอได้ไหมคะใด้ค่ะใช่ค่ะถ้าเขาขอคือน,นี่ทางเราค้านได้ไหมว่าไม่อยากให้คุณโผลอยู่ในการเลี้ยงพยาบานจริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับความเห็นของทางคุณหมอค่ะผลก็คือศาลท่านยังยืนยันเหมือนเดิมที่จะไม่ให้ประกันตัวนะคะ,ะท่านก็อ้างหลายๆเหตุผล,ลเรื่องการเรียนแต่เราก็ปรึกษาทนายแล้วว่าจริงๆแล้วเ่เพนกวินควรได้ประกันตัวเพราะเพนกวินมีวิชาหนึ่งเป็นวิชาของคณะเป็นวิชาที่เขาจะปิดแล้ว จะไม่สอนวิชานี้แล้วเป็นวิชาสําหรับเด็กรุ่นเหมือนกับรุ่นเพนกวินอ่ะอและ้วต้องเรียนให้จบเพราะถ้าไม่เรียนให้จบเพนกวินจะไม่สามารถเป็นนิสิตจบจากมอทอได้เลยคือเขาจะเลิกแล้วคณะนี้นึกออกไหมวิชานี้เพราะเด็กคนนี้ต้องเรียนให้ได้ต้องออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปคิดได้บอกทนายไปว่าเออมันมีตัวหนึ่งนะอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเผื่อทนายครั้งหน้าจะได้เรียนให้ศารท่านทราบเพราะตอนนี้สารท่านก็บอกว่ายังไม่เห็นด้วยว่าเออประมาณประมาณนะแม่ยังไม่ดูดีกับ ไม่รู้รายละเอียดของแบบมากแต่ประมาณว่าก็ยังไม่มีเห็นเหตุว่าเอออะไรที่จะกระทบการเรียนหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีกระทบจริงๆเพ่คุณสามารถไปเช็คได้มันมีตัวชื่อ3 1 1หนึ่งหรือ3 2แล้วออย่างเงี้ยคือเป็นตัวที่มหลาลัยจะปิดแล้วตัวนี้จะไม่มีการเรียนการสอนอีกแล้วยกเว้นแต่เด็กรุ่นเก่าที่เด็กที่สอบเข้ามาได้รุ่นวิ่นอะ่ะจะต้องเรียนให้หมดถ้าเรียนผ่านถ้าเรียนไม่ผ่านคือคุณจะไม่ได้ ถึงแม้คุณจะจบทุกวิชาแต่วิชานี้คุณไม่ได้คุณก็จะไม่มีสิทธิจบจากมหาวิทยาลัยได้แล้วหลังจากนี้เราจะดําเนิกนการยืนหยัดไหมคะก็คงต้องปรึกษาทนายนะคะ,คะทางทีมทนายท่านก็คงปรึกษากันก็คงอาจจะเราอาจจะต้องทําการยื่นอีกคือยังไงเราก็ไม่ไม่หมดหวังไม่สิ้นหวังแล้วเราก็ยังคงยืนหยัดขอยืนหยัดในความที่ว่าเราไม่ได้ทําอะไรผิดเราขอยืนหยัดในความยุติธรรมแล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่า ความยุติธรรมยังมีในประเทศไทยนะคะแล้วก็ก็ขอให้หลายๆคนออกมายืนหยัดเคียงข้างเราแสดงพลังให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะแล้ก็อนาคตของเด็กเยาวชนคนหนึ่งที่เขาเขาพยายามที่จะทําเพื่อประเทศชาติแล้วเขากำลังจะหมดอนาคตเพราะว่าเขาจะไม่สามารถที่จะออกมาเรียนหนังสือได้นะคะเพราะวาอย่างอย่างที่เรียนแล้วว่าตัวนั้นถ้าเรียนไม่จบ ถ้าไม่ได้ผ่านตัวนั้นจะไม่สามารถจบแล้วเขาไม่เปิดอีกแล้วพอเอินเทอมเนี้ยวเมื่อวานนี้เองเพิ่งไปคุยกับเจ้าหน้าที่คณะพอเอินเทอมเนี้ยเป็นเทอมนี่เขาเปิดให้สําหรับมีเด็กที่ตกค้างอาจารย์เขาเปิดให้เป็นพิเศษเด็กที่ตกค้างเขาก็เลยขอเพิ่มเพนกลินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเทอมเมนี้เพนกึินต้องเรียนตัวนี้แล้วต้องให้ผ่านด้วยเนี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องขอความกรุณาทางศาลยุติธรรมหรือเจ้าหน้าที่ต่างๆให้พิจารณาจุดประเด็นนี้ด้วยโอเค ถือลงด้วยครับก็เดี๋ยวทาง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 ก็คทางคุณแม่ทางข้อบครัแล้วก็ทางทนายจะรวบรวมข้อมูลเพื่อสิ่งเพิ่มเติมเพื่อในการประกอบการที่ประกันาร่อไปลายค่ะแต่คงต้องไปไปรวบรวมหลักฐานข้อมูลเพ่อิ่งเพิ่มเติมสำหเพื่อจะยืนยันในประเด็นที่สามยังไม่แน่ใจด้วยดันเลยค่ะบีิษัทแม่ใจมากเลยค่ะเราจะดำเนินการเรื่องประกันตัวร่าใคอีกเป่นไหร่คะเดี๋ยวคงขอไปคุยกันเพื่อเตรียมให้ให้ชัดเจนมากขึ้นก่อนนะคะ ว่าถ้าถามว่าถ้าดูแนวโน้มเป็นอย่างนี้ถ้าถ้าเราตัดมาไม่เยๆกว่าอาจจะเป็นดนที่เสร็จ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับถ้านํามาวิเคราะห์คงเห็นได้ชัดผมได้พนะย์ยืนยันเรื่องของการปรับคามรีนะครับการปรับคัมรีตอนนี้ก็มีรายชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เป็นการปรับเล็กไม่มีการปรับใหญ่จะจบภายในเดือนมีนาคมนะคีนะค่คงตอบตป้งแต่แรกผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไปก่อนหน้านี้แหละนะครับว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดในขณะที่พี่ถาวเรเสนียมก็บอกว่ามีความจําเป็นนะครับที่จะต้องทารง ความมุ่งหมายเรื่องปณิธานเรื่องของการปฏิรูปประเทศต่อไปนะครับในขณะที่ศาลสนะศาลก็มีคําพิพากษาออกมานะครับเ,เรื่องของอนัด11มีนาคมตัดสินอํานาจครับรัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญยุติการไต่สวนมีมากพอหรือไม่มีเพียงพอนะครับด้านฝั่งคำนิชัยปมรัฐสภาแก้รัฐธรรมนูญมี พยานหลักฐานเพียงพอที่จะดําเนินการเรื่องนี้ซึ่งที่ผ่านมาก็มีการสอบถามไปยังมีชัยรุชุพันธ์คุณมีชัยพร้อมคณะที่ทําการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนสวนั้นก็ยืนยันนะบอกว่าไม่เห็นด้วยที่จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญผมได้เรียนเชิงสังเกตไปแล้วว่าเป็นเกมที่จะยื้อเวลาเ่ปนั้นแต่ปลายทางของมันจะเกิดความวุ่นวายนะกลุ่มผู้ชุมนุมจะออกมาเรีกร้องเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังการอภิปรายใเมืองใจนะตอนนี้ก็คงเห็นชัดขึ้นเรื่องของมอบนะครับปรากฏว่าเรื่องของการเผา <c oughs> นะครับที่รวนจำพระบรมาชายาลักษณ์ปรากฏว่านะครับมีคำสั่งด่วนนะครับย้ายทางผู้บัญชาการเดือนจำเข้ากรุของของเปลมเข้ากรุนะครับเพราะว่าเหตุปล่อยปะละเลย มีการเผาเกิดขึ้นก็นย้ายเข้ากรุเลยนะครับแล้วก็เอมมี่นะครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ก็รักษาดีขึ้นแล้วเขาจะส่งตัวเข้าเดือนจำนสารยืนยันก็ไม่ให้มีการประกันตัวแม่ขอประกันตัวนะครับในขณะของแฟนเอมมี่เนี่ยก็มีรายงานว่าตำรวจไปควบคุมตัวมาสอบสวนนะครับจากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่โรงพักแต่ก็รีบมาทำการสอบสวนเท่านั้น นะครับในขณะที่กาดที่เป็นคนใกล้ชิดก็ยอมรับนะบอกว,ว่ามีการชวนจะไปก่อเหตุแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับแต่ที่สําคัญไปกว่านั้นนะครับก็แกนนํากลุ่มคนเสื้อแดงนะครับก็เริ่มมีการลุกคืบขึ้นมาลุกคือขึ้นมาว่าจะไปชุมนุมที่ราบ11นะเสื้อส้มก็จะไปบุกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเชิงงานสังเคราะห์เกมก็กําลังหนักขึ้นหนักขึ้นตามลําดับ ไปเชิงงานสังเคราะห์อเองนะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ขณะนี้ <c oughs> กลับมามีน้ำหนักรุนแรงมากขึ้นนะครับเฟซบุ๊กก็ทำการปิด Facebook ของกองทัพบกมีการไปฟ้องร้องเดี๋ยวผมจะทําเรื่องนี้อธิบายให้คุณส่วนทราบอีกเรื่องหนึ่งว่าทําไมต้องไปปิด Facebook ของกองทัพบกทําไมต้องไปฟ้องร้องกองทัพบกด้วยนะครับรวมทั้งอกองทัพปฏิสีให้ปิด Facebook ทั้งหมดนะครับมีการฟ้องร้องเรื่องนี้ไกลเป็นคนทําไกลอยู่เบื้องหลังมันเกิดอะไรขึ้น นะครับเมื่อเข้าใจแล้วเดี๋ยวจะอธิบายเป็นชั้นๆๆนชนเัเรื่องของเรื่องของการปิดเฟ b o o กของกองทัพโดยเฉพาะกองทัพภาคที่4นะครับประเด็นตอนนี้ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราได้เห็นอะไรหลังวันที่อะไรก่อนในเชิงสิิิิหลังวันที่28เดือนไหนกุมภาพันธ์2 5งพันาร้นะครับเห็นอะไรภัยธรรมชาติไปการเมือง การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการล้มตายของคนมีชื่อเสียงนะแล้วก็ปรากฏว่าเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นภัยธรรมชาติภ,ภ,ภ,ภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองห้าประการในพระม่าก็เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นตายไป38แศพนะครับสถานการณ์มันหนักขึ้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 นและผมได้เรียนเชิงสังเคราะห์ไว้นะครับว่าเราจะได้เห็น <c oughs> คนเสื้อแดงโผล่มาอีกรอบหลังอะไรหลังการอภิปรายไม่เมืองใจ ตอนนี้เขานัดหมายกันมาแล้วคนเสื้อแดงและเราจะได้เห็นตัวละครตัวสุดท้ายนะสุดท้ายทักษิณก็ออกมาแล้วนะครับตอนนี้หลักที่เขาเดินเนี่ยเขาใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองนะเล่นงานใครเล่นงานกองทัพเป็นหลักเลยนะแล้วก็การก่อเหตุที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็เกิดเหตุนในภาคใต้และก็เกิดเหตุในกรุงเทพมหานะครพร้อมๆกันเลยนะในสถานการณ์ที่เราเห็น,หนาปัจจุบันเอาทหารไม่ได้ก็ฆ่าพลเรือน นะครับสร้างสถานการณ์เกิดความวุ่นวายภายในประเทศนะครับตอนนี้เกมมันจะเป็นยังไงนะสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้นะครับม็อบเพนกวินสารก็ไม่ให้ประกันตัวแม่เอาหอบเงินล้านนะไปขอประกันตัวคําถามคือ Penguin เพนกวินออกมาจากแม่เพนกวินเอาเงินมาจากไหนเป็นล้านไปไปขอประกันตัวสารแต่สารไม่ให้ทําการประกันตัวนะครับพอสารไม่ให้ทําการประกันตัวแกนนําคนอื่นก็ไม่รับการประกันตัวเช่นกันเออแปลกนะนะครับ ทำไมเอาเงินมาเยอะแยะขนาดนี้ก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าโดนอายัดทรัพย์ผมเคยเรียนเชิงสังเคราะห์ไว้แล้วแม่เพนกวินก็ฝากฝ่เสื้อแดงว่าง่ายนะครับเป็นคนเสื้อแดงลูกก็มาเป็นเสื้อส้มเห็นไหมเราเห็นเห็นในในภาคปฏิบัติการในปรากฏการณ์ชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นว่าทั้งหมดก็พูดด้วยกันแหละนะครับตอนนี้สู้แล้วจะเป็นยังไงนะยิ่งสู้ก็ยิงแพ้ก่นะอนหน้านี้ก็มีคําสั่งของศาล การบีโวขทงหลายเนี่ยหคนที่ไปบุกชิงตัวประกันชิงตัวเพนกวินชิงตัวไม้ปรากฏว่าสารไม่ให้ประกันตัวเข้าคุกเลยนะครับที่เหลือล่ะเป็นยังไงนะครับที่เหลือเนี่ยาสารยังปล่อยอยู่นะฮะลุงก็ยังลุกไปบุกนั่นบุกนี่คือ,คอ,คอกลัวแล้วล่ะไม่รู้จะไปไหนก็ใช้คําพูดวาจาภาษาในเชิงนิ่งติบนะครับพยายามมุ่งหมายในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นหลัก นะแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงเป็นคอมมิวนิสต์นะบอกคาบอกว่าเป็นคอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยมราาประชาธิปไตยก็คือคอมมินิสต์แหละนะอันเดียวกันนะฮะสุดท้ายก็เรียกร้องมาแบบนี้ฟันธงได้เลยฮนะสถานการณ์แบบนี้มอบกําลังแผ่วลงถึงแม้ว่าเขาจะเอาทัพหลวงมานะะเขาสั่งทัพหลวงมามีการเกิดไวโน,นนี่นะั่นกาลังเขาจะอ่อนลงเรื่อยมันอ่อนลงเพราะอะไรความจริงเนะเรื่องของเอมมี่ Emmy. คงเห็น ชัดเรื่องของความจริงพนะาแฟนกับสวยไปด้วยนะต้องถูกสอบสวนไปด้วยไม่รู้จะถูกดำเนินคดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแม่ก็บอกเอมมี่โตแล้วไม่ใช่เด็กอายุ30กว่าแล้วนะแม่กับรูยังไงแม่ก็ไม่รู้จะบอกอยังไงเหมือนกันแม่ก็ใช้วิธีนั้นสิ่งนี้กําลังเกิดขึ้นในสังคมไทยและกําลังเป็นบทเรียนที่ดีเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นการกระทําที่โง่เขลาที่ทําแบบนี้เกิดขึ้นมาสํานึกผิดก็สายไปแล้วสารไม่ให้ประกันตัวอยู่ในคุกละ ตอนนี้ก็คงอยู่โคกไปยาวๆฮะโทษเนี่ยโทษถึงประหารชีวิตนะเผาวางเพลิงสถานที่ราชการเนี่ยโดน1นึอีกนะครับแต่ก็ที่ผ่านมาก็โทษประมาณ10ปีจำคุกนะก็มีการนิวิจารณ์กันไปต่างๆนานาว่าทําไมบางคนโดนตั้ง2อ0สามปีต่างกรรมต่างวาระกระทาความผิดซ้ําๆไงนะตอนนี้ ผู้ต้องหาโดนไปกี่คดีแล้วทั้งหมดแกนนํากลุ่มเสื้อส้มทั้งหลายเนี่ยที่ออกมีการเคลื่อนไหวต่อต้านสถาบันโดนไป300กว่าคดี3 2 5คดีผู้ต้องหาโดนไป200กว่าคนที่โดนในคดีตามกฎหมายตอนนี้ฟันธงได้เลยในเชิงงานสังเคราะห์นะครับยิ่งสู้ยิ่งแพ้แพ้เพราะอะไรแพ้แพ้เพราะความจริงความจริงคือความจริงความจริงมีสิ่งเดียวความจริงจะอยู่มั่นคงถาวรตลอดไปหลักนี้ เป็นหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จีมกิวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะในรอบปีพุทธศักราช2563นนี้มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉาเหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงักและถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วงที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากรรษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอทําให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่าขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ทําให้การไหวและการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชการทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลาขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปุกปัน่นทำให้สื่อดีดีมีความหมายในทันทีขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่านในเพจของคนอื่นๆที่เห็นต่างให้เกิดความกลัวทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกันขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคตซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มเดลสาวรวมใจเป็นหนึ่งขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทยทําให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกันขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทําให้คนไทยกลัวจนต้องกล้าที่ออกมาประชิญหน้าทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบดักเดินเรือที่กล้าหาญขอบคุณคําจับจ้วงทําให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้นขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง